ที่ TAK พวกเราเชื่อว่าความยั่งยืนไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือเส้นทางเดียวที่พวกเราทุกคนต้องเดินไปด้วยกัน ธุรกิจของบริษัท TAK Packaging จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปลายปี 2547 นะครับ โดยความร่วมมือระหว่างบริษัท TPBI จำกัดมหาชน และพันธมิตรของเราจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็คือกลุ่มบริษัทคานาโอกะและ APS นะครับ เราเป็นผู้ผลิตซองบรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดอ่อน หรือเรียกกันว่า Flexible Packaging ยกตัวอย่างเช่นซองฟอยล์ซองลามิเนตซองพลาสติกต่างๆ ที่ใช้ในสินค้าอุปโภคและบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เช่นซองขนม ซองใส่อาหารแช่แข็ง ซองใส่อาหารเสริม เครื่องสำอาง หรือถุงน้ำยาทำความสะอาดเป็นต้นครับ วิสัยทัศน์องค์กร เราดำเนินธุรกิจด้วยความมุ่งมั่น และมีวิสัยทัศน์ที่เป็นผู้นำในการผลิตบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อนที่ส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพดี และบริการที่เป็นเลิศ เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าของเรา โครงการและนวัตกรรมของ TAK เนื่องจากลูกค้ามีความต้องการคุณสมบัติ เฉพาะที่แตกต่างกันของแต่ละผลิตภัณฑ์ เช่น การกันอากาศเข้า กันความชื้น การกัดกร่อน และต้องการการพิมพ์ที่มีสีสันลวดลายที่ต้องคมชัด ทำให้แนวทางในการผลิต Flexible Packaging โดยทั่วไป คือการนำฟิล์มพลาสติกหลายประเภท มาติดกันเป็นชั้นๆ เพื่อให้ตอบโจทย์คุณสมบัติดังกล่าว แต่สิ่งที่เราพบต่อมาคือหลังจากการใช้งานแล้วพลาสติกเหล่านั้นนำกลับมารีไซเคิลได้ยาก เนื่องจากพลาสติกแต่ละประเภทมีจุดหลอมเหลวที่ต่างกัน ทำอย่างไรให้ซองบรรจุภัณฑ์เหล่านั้นสามารถกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลหลังใช้งานได้ จึงเป็นที่มาของการทุ่มเทวิจัยพัฒนา Mono Material Flexible Packaging ของเราครับ ต้องขอบคุณทีมวิจัยพัฒนาของเราที่ทำได้สำเร็จ ทำให้ปัจจุบันเราสามารถผลิตซองอาหารแช่แข็งพร้อมรับประทาน ถุงข้าวสารและเมล็ดพันธุ์พืช รวมถึงถุงบรรจุน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ที่เป็น Mono Material ได้แล้ว ซึ่งปัจจุบันได้รับการตอบรับจากคู่ค้ากลุ่มต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เรายังเดินหน้าวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายการใช้ Mono Material Flexible Packaging ให้ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้มากที่สุด เพื่อให้บรรจุภัณฑ์ที่เราผลิตสามารถตอบโจทย์ความต้องการสูงสุดของคู่ค้า ทั้งในแง่ของคุณภาพการใช้งาน และการดูแลสิ่งแวดล้อมตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน การได้รับรางวัล TSCN มีคุณค่ากับพวกเรามากๆ เป็นเครื่องยืนยันว่าเราอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง และช่วยสร้างกำลังใจให้ทีมงานทุกคนของเรา ให้มุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืนของเราต่อไป